สวัสดีครับ วันนี้เรามาส่งงานลิฟท์ขนส่งที่จังหวัดระนองนะครับ ตัวนี้จะเป็นลิฟท์ขนส่งระบบไฟสามเฟสนะครับ ควบคุมด้วยกล่องอัตโนมัตินะครับ ตัดการทำงานบนล่างนะครับ สวิตช์จะมีให้ สาม จุดนะครับ ตัวนี้จะมีอยู่ชั้นล่าง หนึ่ง จุด แล้วก็ในลิฟต์หนึ่งจุด แล้วก็ที่ตู้ control หนึ่ง จุดนะครับ ตัวนี้ขนาดจะอยู่ที่ความกว้าง สอง เมตรคูณเมตรสามสิบนะครับ มอเตอร์ สอง เอช พี นะครับ สาม เฟสนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้สบายนะครับ ลูกค้าใช้ขนสิ่งของนะครับ เก้าอี้อาหารนะครับ ขึ้นชั้นสองนะครับ ตัวนี้สนใจสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้นะครับ ต้องการแบบไหนนะครับ สามารถจัดให้ลูกค้าได้หมดนะครับ ตามสเปคที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับทำงานนิ่งนะครับ ตัวนี้ระบบสลิงครับ มี safety กันสลิงขาดด้วยนะครับ safety ประตูนะครับ เปิดประตูก็จะไม่ทำงานครับ ตัวนี้ ใช้งานได้สบายนะครับ งานโครงสร้างกระเช้าก็จะเป็นงานสแตนเลสนะครับ ตัวนี้ปูด้วยแผ่นอลูมิเนียมลายตีนเป็ดนะครับ ตัวนี้ สวยงามแข็งแรงนะครับ ใช้งานได้ทั้งภายนอกและภายในนะครับ ตัวนี้นี่ครับ สวิตช์จะมีอยู่ให้ สาม จุดนะครับ จะมีตัวหยุดฉุกเฉินให้นะครับ เวลามีปัญหามีอะไรนะครับ